แปลงนี้กข85ครับ น่าหว่านใบหยกไปเหมือนกัน ฉีดกิ่งทอง ไปเหมือนกันครับ น่าดูข้าว ออกจะหมดแล้ว นี่ครับ ดูข้าวครับ นี่ข้าวน้อย 75 วัน ถึงนู่น ถึงปลายนู่นครับ แปลงนี้สองแปลงนี้ใช้ใบหยกกับกิ่งทอง ข้าวก็จะประมาณนี้ครับ ลองดูครับ ชาวเกษตรกรอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แนะนำเลยครับ กิ่งทองใบหยกใช้คู่กัน ถ้ามีข้าวดีดข้าวเด้งเยอะให้ใช้เทนเดอร์ครับ หมักย่อยสลายฟางข้าว ย่อยเม็ดหญ้าเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งกำจัดข้าวดีดให้หมดไปจากนา ลองดูครับ ลองเปิดใจใช้ดูครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับกข85เจ้าอื่นเขาล้มกันครับ ของผมไม่ล้มครับ ดูครับ ข้าวผมมีสปริงแน่แน่